สวัสดีครับวันนี้เรามีทีละตัว อ่ะพี่ส่งมา เอามาเลยให้ป๋าเร็วมานี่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 เฟืองมานี่มานี่เร็ว มาเฟืองมาเฟืองนี่มานี่ มาเร็วมานี่เร็วสิเอาไหนเอานั้นก็ได้มาเอามาเร็ว เอามาเร็วเอามาไม่เอาเฮ้ยเลือกไปเฮ้ยเลือกไปเฮ้ยเอาไงเอาซองแดงเอาซองแดงเลือกเอาเลือกซองแดงโอ้โหฉลาดเว้ย อ่ะงั้นไปเอามาเร็วไปพี่เหมียวไปเอามาพี่ควิดไปเอามา เหมียวแกล้ง พี่ควิด เอามาเร็ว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 มาโอ้โหทีละตัวทีละตัวเอาพี่ควิดมาพี่ควิดมานี่ลูกมา โอ้ นั่งลงนั่งลง นั่งลงแนะนำครับแนะนำอันนี้คือมะเฟืองลูกมะขวิดครับเขามาฝากเลี้ยงไว้2 อาทิตย์ ที่มะเฟืองเนี่ยนี่ ไม่เห่าเงียบ พระเงียบเงียบนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง ไม่เอานิ่งนิ่งเนี่ยต้องมะเฟืองไม่ค่อยได้ฝึกมาก็เลยจะ ดื้อนิดหน่อย ทีนี้พอมาอยู่ที่บ้านครับก็ปรากฏว่า ไม่ได้ หยอดยาเข็มผัดมา ก็เราใช้บาวิโต้เนี่ยอันนี้สำหรับ40 โล ไม่พอครับ พี่เฟืองอ้วนๆเนี่ยหนักเข้าไป44 โล เลยต้องเปลี่ยนเป็นยาหยอดซึ่งสามารถใช้ได้ถึง40 ถึง 56 โลสำหรับหมาใหญ่ครับบาวิโต้มีทั้งยากินและยาหยอดครับ เทคนิคในการใช้ยาหยอดนิดนึงก็คือ ก่อนหยอดห้ามอาบน้ำสัก 2-3 วัน หลังหยอดห้ามอาบน้ำประมาณ 2-3 วันเพราะว่าถึงเนี่ยมาหยอดยาก่อน นี่อยู่ในนี้ พี่ควิด พี่ควิดจ๋า โอ้โห อ้วนนี่ใช้ความรุนแรงมากเลยอ้วนนี่ใช้ความรุนแรงมากเลย นะ เดี๋ยวก่อนของกินนะรอเดี๋ยว แต่ตอนนี้มาหยอดยาก่อน นะ ง่ายๆมากครับ ที่ครับบิดตรงนี้ครับบิดให้ทะลุปั๊บแล้วก็ บีบได้เลยหยอดหลังคอนะครับ นี่ครับ หยอดให้ถึงเนื้อผิวเนื้อครับ ใช้เยอะเพราะว่าน้ำหนักหมาน้ำหนักเยอะครับ โอเคแค่นี้ครับ หลังจากหยอดห้ามอาบน้ำ2 วัน สุดท้ายต้องกินขนมกันแล้วใช่ไหม นั่งลงพี่ควิดนั่งลงพี่เหมียวมานี่เหมียวมานี่นั่งลงนั่งลงก็นั่งลงนี้นั่งลงนี้โอ้ อย่าเห่าเสียงดังไม่เอา ไม่มีการรบกวนสมาธิ สงบทุกอย่างอยู่ในความสงบอย่าดื้อ นี่นี่รอรอไม่เอาอย่างนั้นไม่ได้นี่ รอ พี่เหมียวครับ เฟืองกินช้าๆพี่มะขวิดช้าๆนี่อันนี้คือน้องหมาที่รับการฝึกมาก็จะกินไวอันนี้ก็คือไม่ค่อยได้ฝึกก็จะช้านิดนึงอันนี้เร็วนิดนึงไหม อันนี้เรามาดูอีกนิดนึงว่าน้องหมาที่ฝึกแล้วอ่ะเป็นยังไง พี่เหมียว พี่เฟืองหลบพี่เหมียวมาทางนี้พี่เหมียวหันหน้ามาทางนี้ก่อน พี่เหมียวนั่งลงนั่งลงนั่งลงค่ะเฟืองอย่าเฟืองหลบไป เหมียวรอนะคะเหมียวรอนะลูกรอรอรอก่อนรอ รอรอ รอ อ่ะกินได้ อันนี้คือน้องหมาฝึกมา อันนี้คือน้องหมาที่ฝึกมาเหมือนกันนี่ ส่วนตัวนี้ มาดูว่ารอได้ไหม รอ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  รอรอรอไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราดูว่าป๋าจะฝึกให้รอได้ไหมติดตามชมครับ